บางคนนะคะเคยฉีดฟิลเลอร์หรือเคยฉีดซิลิโคนเหลวมา แต่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถขูดเอาออกให้ได้ หรือว่าไม่สามารถขูดเอาออกให้ได้หมด เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้ไอซ์มาอธิบายง่ายๆให้ฟังค่ะ สมมุติว่าก้อนหินก้อนกรวดนี้นะคะ ก็คือเซลล์เนื้อเยื่อร่างกายของเรานะคะ ส่วนทรายค่ะทรายเดี๋ยวเอาทรายก่อน ส่วนทรายอันนี้นะคะ ไอซ์จะเปรียบว่ามันคือฟิลเลอร์หรือว่าซิลิโคนเหลวนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาเราฉีดฟิลเลอร์นะคะ ฉีดเข้าไปเนาะ อ่ะฉีดฟิลเลอร์เติมเต็มเข้าไปนะคะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ ฟิลเลอร์ก็จะผสานนะคะ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อต่างๆ บนใบหน้าของเรานะคะ อ่ะเห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปในหน้าในเนื้อเยื่อของเราอะค่ะ ทีนี้พอคุณไม่ชอบนะคะ การที่จะเอาออกหรือว่าขูดออกมันไม่ได้ทำกันง่ายๆเลย ก็คือมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยบอกว่าหมอเอาออกไม่ได้ หมอไม่เก่ง หมออย่างงู้น หมออย่างนี้โห หมอไม่ชำนาญ คือต่อให้เป็นระดับอาจารย์แพทย์ คุณหมอที่มีประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สามารถทำให้คุณได้ คุณเห็นไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะเมื่อฟิลเลอร์หรือว่าซิลิโคนเหลว <laughs> ซิลิโคนเหลว มันแทรกซึมเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมมันไม่ได้จะออกเอาออกกันง่ายๆ มันต้องมีการขูดการเลาะการเซาะ มันไม่ใช่ว่าฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปแล้วมันจะอยู่ตรงนั้น ฉีดไปตรงไหนจะอยู่ตรงนั้น ฉีดไปติดกระดูกจะอยู่ติดกับกระดูก ซึ่งมันจะไม่ใช่แบบที่หลายๆคนเข้าใจค่ะ นะคะ แล้วบางบริเวณมันก็ไม่ได้ขูดเอาออกง่ายๆ เช่นคุณฉีดไปที่หน้าใช่ไหม ฟิลเลอร์ซิลิโคนเหลวอย่างเงี้ย ฉีดไปที่หน้าอะตรงช่วงแก้มตรงเนี้ยอาจจะเอาออกได้ แต่ถ้ามันกองมาอยู่ช่วงเนี้ย ตรงร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอส่วนมากเขาก็ไม่ทำให้นะคะ เพราะอะไร เพราะมันมีเส้นประสาทอยู่เยอะ การที่ขูดเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงที่หน้าคุณอาจจะเบี้ยวปากอาจจะเบี้ยวผิดรูปได้เลย คุณหมอหลายๆท่านเขาก็เลยที่เลือกที่จะไม่รับทำนะคะ หรือว่าอย่างปากเนี่ยค่ะ ก็มีบางคนที่เคยฉีดซิลิโคนเหลวมา แล้วไปให้คุณหมอขูดให้ จริงๆเขาบอกว่าเขาก็ไปปรึกษามาหลายที่เนี่ยแหละค่ะ จนมีอาจารย์หมอท่านหนึ่งเขารับขูดให้ คือคุณหมอเนี่ยตอนปรึกษาเขาก็บอกแล้วนะคะ ว่าเขาจะพยายามเอาออกให้ได้เยอะที่สุดตามความสามารถที่เขาจะทำได้ ผลปรากฏหลังการทำนะคะ คือลูกค้าก็บ่นว่าหมอไม่เก่ง ปากไม่ได้รูปตามที่ต้องการ หมอเอาออกให้ไม่หมด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาจารย์หมอเขาก็บอกก่อนแล้ว ก่อนที่คุณจะโทษอาจารย์หมอทำไมคุณไม่โทษตัวเองก่อนที่ไปฉีดซิลิโคนเหลว อ่ะ มันไม่ได้จะเอาออกกันง่ายๆ เพื่อนๆเห็นอันนี้เนาะที่โอ๊ยหนักมาก ที่ทำให้ดูเมื่อกี้ การที่จะเอาออกนะคะ ถ้ามันเป็นฟิลเลอร์สลายได้ คุณหมอส่วนมากเขาจะรอให้มันสลายไปเอง แต่กลับกันถ้ามันเป็นซิลิโคนเหลวหรือว่าเป็นสารที่สลายไม่ได้เนี่ย มันเอาออกยากมาก ซึ่งแน่นอนแหละว่า เซลล์เนื้อเยื่อดีๆของเราเนี่ย มันหลุดออกไปด้วยแน่นอน อย่างปากทำไมคุณหมอไม่ขูดออกให้เยอะที่สุด จริงๆคุณหมอขูดออกให้เยอะที่สุด แต่ถ้ามากกว่านี้ปากคุณอาจจะเสียรูป เพราะว่าเนื้อเยื่อของคุณเนี่ยมันหลุดออกไปด้วยก็ได้นะคะ อย่างในกรณีจมูกก็เหมือนกัน ถ้าเป็นฉีดฟิลเลอร์ไฮยาเนี่ยมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ง่าย หรือว่ารอให้มันสลายเอง แต่ถ้าเกิดคุณฉีดซิลิโคนเหลวเข้าไปนะ มันสามารถที่จะไหลมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไหลมากองอยู่ตรงนี้ ไหลมาตรงนี้ ไหลมาตรงนี้ หรือซวยหน่อยก็ไหลมาตรงนี้ ซึ่งการที่จะผ่าเอาออกเนี่ยมันค่อนข้างยากนึกออกไหมคะ ถ้าเกิดทำแบบ open อ่ะ เออโอเค หมอก็อาจจะเอาออกให้ได้เยอะที่สุดที่คุณหมอสามารถมองเห็นได้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เอาออกได้ แต่ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย ถ้าซิลิโคนเหลวมันอยู่ตรงเนี้ย การทำ open อ่ะ คุณหมอก็ไม่เห็นนะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครจะฉีดฟิลเลอร์ หรือฉีดซิลิโคนเหลว ฉีดซิลิโคนเหลวจริงๆมันก็ไม่ควรฉีดหรอกส่วนมากไอ้คนที่ไปฉีดเนี่ยคือคือโดนหลอกไง คนที่จะไปฉีดฟิลเลอร์นะคะ ก็ต้องดูให้ดีๆว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดนี้เป็นของแท้หรือเปล่า ขอดูกล่องตอนฉีดด้วยนะคะ ไม่ใช่พอถึงตอนฉีด ฉีดหมอสลับยาสลับกล่องนะคะ เอาฟิลเลอร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เอาของปลอม เอาซิลิโคนเหลวมาฉีดให้ สุดท้ายมันก็จะเป็นปัญหา มันน่ากลัวตรงเนี้ยนะ ส่วนหน้าของไอนะคะ ที่เห็นเต็มๆนะคะ ไม่ได้ฉีดนะคะ ไม่ได้ฉีดอะไรเลยค่ะ อ้วนล้วนๆค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย